ติอาโก้โชว์คลาสบอลตัดเกมแข้งลิเวอร์พูลเจ๊าแมนยูยกแรกในศึกแดงเดือด ศึกแดงเดือดยกแรกของฤดูกาลนี้จบลงด้วยผลเสมอแบบไร้สกอร์ที่แอนฟิลด์แม้ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะเป็นฝ่ายครอบครองบอลได้มากกว่าแต่ก็ไม่สามารถเจาะข่ายเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แน่นหนาได้นะครับอย่างไรก็ตามก็ยังมีแข้งหงส์แดงที่ทำงานโดดเด่นกว่าใครไม่ว่าจะเป็นกองกลางและกองหลังและนี่คือคะแนนของนักเตะลิเวอร์พูลในแต่ละคนในเกมนี้กันเลยนะครับเราไปชมกันเลยนะฮะ เริ่มต้นที่อาริซงเบเกอร์ได้รับไป8คะแนนนะฮะ ด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้จังหวะสวนกลับจากบอลยาวทำให้อาริซงเบเกอร์ต้องตื่นตัวตลอดเวลาในการออกมาตัดลูกบอลโดยเซฟลูกยิงของบรูโน่และยัง super save ลูกวอลเลย์ของปอลบาช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทโดยไม่เสียประตูนะครับโดยจังหวะโชว์ลูก super save ของบ็อกบานั้นนะครับบอกเลยว่านิ่งจริงๆฮะตำแหน่งยืนถูกที่ถูกเวลาจริงนะครับไม่ฉะนั้นแล้วลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้รับผลเสมอออกมาก็เป็นได้นะครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับไปเพียงแค่5คะแนนนะครับสอบตก คุณภาพการเปิดบอลของเทรนต์ต่ำกว่ามาตรฐานมาหลายนัดแล้วและเกมนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับครอสบอลถึง10ครั้งแต่ไม่เข้าเป้าเลยแถมมีจังหวะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเช่นมงคืนหลังพลาดและเสียลูกเตะมุมหรือสกัดบอลเข้าทางคู่แข่งวันนี้ก็ไม่เป็นใจอีกเกมแล้วนะครับต้องเรียกจังหวะตัวเองกลับขึ้นมาให้โดยด่วนที่สุดนะครับวันนี้สอบตกได้รับไป5คะแนน ฟาบิโยได้รับไป8คะแนนเป็นอีกนัดที่โชว์การอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมมากยืนตำแหน่งถูกที่ถูกเวลาชิงจังหวะกับแรดฟอร์ดแล้วชนะตลอดบล็อกลูกยิงของบูโน่ได้อย่างสุดยอด ด้วยสถิติการตัดบอล4ครั้งเคลียร์บอลสำเร็จ3ครั้งและแท็กเกิลชนะ2ครั้งนะครับโหเรียกได้ว่าเหนียวแน่นจริงๆนะฮะสำหรับฟาบิโยวันนี้ผมคิดนะครับว่าถ้าหากไม่มีฟันโยหรือว่าบาดเจ็บไปโอ้โหอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเล่นดีจริงๆนะฮะวันนี้รับไป8คะแนน จากนั้นฮานเดอร์สันได้รับไป7คะแนน โดนจับลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ถือว่าป้องกันเกมรับได้ดีมาก ตัดบอลที่ส่งมาให้กับแรดฟอร์ดได้หลายจังหวะ ลูกวางยาวจากแดนหลังขึ้นหน้าได้แม่นยำนะครับวันนี้เรียกได้ว่าจับคู่กับฟาบิโยได้ลงตัวจริงๆนะฮะแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดแต่กัปตันทีมของพวกเราก็เล่นได้อย่างสุดยอดได้รับไป7คะแนน แอนดรู โรเบอร์สันได้รับไป7คะแนน ยังเติมเกมรุกมามันเหมือนเดิมส่วนใหญ่จะขึ้นเกมรุกทางฝั่งเขาบ่อยมากอาจจะคอสบอลไม่ได้ perfect นักแต่ก็น่ากลัวจนทำให้กองหลังแมนยูไนเต็ดเหนื่อยเลยทีเดียววันนี้ทั้งรับทั้งรุก เล่นดีพอสมควรได้รับไป7คะแนน ติอาโก้ อัลคันตาราได้รับไป 8 คะแนน ลงเล่นในแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกโดดเด่นมากในแดนกลาง control จังหวะเกมรุกของทีมจ่ายบอลออกซ้ายขวาได้อย่างแม่นยำแถมยังบอลจากเขายากมากเลยนะครับมีโอกาสยิงไกลทดสอบ DKR ในครึ่งหลังในวันนี้นะครับน่าจะมีความฟิตเกิน 100% นะครับหน่วยก้านดีมากแล้วก็การครอบครองบอลเหนียวแน่นนะครับวันนี้ได้รับไป 8 คะแนนสำหรับติอาโก้ อัลคันตารา จอร์จินโญ่ วานดุมและรับไป 6 คะแนนใช้ความแข็งแกร่งของเขาได้ดีในแดนกลางได้ดวลกับปอบบาอยู่หลายครั้งแต่การพาบอลขึ้นหน้าของเขาเจอมิดฟิลด์ปีศาจแดงชะลอเกมมีจังหวะจ่ายผิดพลาดให้เห็นอยู่ง่ายๆนะครับวันนี้ได้รับไป 6 คะแนนและโดนเปลี่ยนตัวออก ชดัน ชากิรี่ได้รับไป 6.5 คะแนนออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกครั้งแรกนับตั้งแต่ธันวาคมปี 2019 ครึ่งแรกมีการจ่ายบอลทะลุช่องให้มาเน่ได้สวยมากมีส่วนร่วมกับเกมรุกตลอด แต่อาจจะไม่ดีพอเจาะแนวรับปีศาจแดง โมเมดซาลาห์ได้รับไป 5 คะแนน การเลือกของเขาโดนดักไว้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นลุคชอหรือแฮร์รี่ แม็กไกวร์มีโอกาสยิงในกรอบเขตโทษก็ไปติดบล็อกเสียการครอบบอลถึง 6% นะครับแต่วันนี้ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าลุคชอประกบติดไม่ห่างเลยวันนี้ซาลาห์ได้รับไปเพียงแค่ 5 คะแนนเท่านั้น ซาดิโอ มาเน่ได้รับไป 6 คะแนนพยายามหาวิธีทลายแนวรับปีศาจแดงอยู่หลายครั้งได้มีหลุดเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษบ้างแต่ก็เปิดบอลไปติดต้องชมวานปิสกาที่ทำให้เขาเล่นยากมากแต่ดูดีกว่า3ประสานในหน้าคนอื่นทั้งหมดวันนี้มาเน่ได้รับไป 6 คะแนน โรเบโต เฟอร์มิโนได้รับไป 4 คะแนนเครื่องร่างมีโอกาสยิงในกรอบเขตโทษแต่น่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ทั้งเกมค่อนข้างไร้ทีเด็ดบางทีก็หายไปจากเกมทำได้แค่เชื่อมเกมรุกไปมาหน้ากรอบเขตโทษเท่านั้นวันนี้ได้รับไปเพียงแค่ 4 คะแนนนะครับสอบตกสำหรับ โรเบโต เฟอร์มิโน เราไปดูผู้เล่นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับเคอร์ติส โจนได้รับไป 6 คะแนนแทนชดัน ชากิรีในนาทีที่ 76 ลงมาแล้วก็ไม่ได้ส่งผลต่อเกมรุกลิเวอร์พูลมากนักแต่ก็ลงมาแล้วก็ยังถือว่าลงตามตำแหน่งของชดัน ชากิรีนะครับก็มีการเชื่อมเกมได้อยู่ในช่วงหนึ่งของเกมนะครับ ดิวอก โอริกี้แทนโรเบโต เฟอร์มิโนในนาทีที่ 85 ลงมาท้ายเกมแล้วไม่สามารถให้คะแนนได้ เจมส์ มิลเนอร์แทนจอร์จิโน วานาดุมนาทีที่ 89 นะครับก็เหมือนกันลงมาในท้ายเกมแล้วไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับ นี่คือเกรดนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนในเกมนี้นะครับจะเห็นชัดเจนนะครับว่าติอาโก้ อาคันตาราคือหัวใจสำคัญในแดนกลางเป็น key man สำคัญโดยครึ่งแรกลิเวอร์พูลเล่นแบบไม่กลัวแม้จะขาดผู้เล่นตัวหลักไปถึง2ตำแหน่งโดยเจอร์เก้นคล็อปสั่งให้ลูกทีม pressing เต็มที่และก็สามารถครอบครองบอลได้มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเช่นเดียวกันนะครับกับโอกาสที่ยิงมากกว่าถึง9ครั้งแต่เข้ากรอบเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นนะฮะเพราะลูกทีมของโอเลกุนนาร์โซชาก็เล่นเกมรับได้ดีและมักจะคอยหาโอกาสสาดบอลยาวไปข้างหน้าในพื้นที่ว่างให้แนวรุกที่มีความเร็วควบไปกับบอลเพื่อมารับไปเล่นต่อนะครับฉะนั้นแล้วก็เป็นส่วนหลักของโอเลกุนนาร์โซชาเลยนะฮะโดยสำหรับทีมเยือนมีโอกาสเพียงแค่หนเดียวจากลูกฟรีคิกของบรูโน่ เฟอร์นันเดสแต่ที่น่าสนใจคือพวกเขาล้ำหน้าไปถึง7ครั้งนะฮะ และโอกาสในการพาบอลขึ้นมาส่วนมากมักจะโดนฟาบินโญ่เก็บกินเสียหมดในช่วงครึ่งแรกนะครับ ส่วนครึ่งหลังนะครับเจ้าบ้านดูเริ่มจะผ่อนเกมลงนะฮะและสวนทางกับแมนเชสเตอร์ที่เริ่มพยายามต่อบอลขึ้นหน้ามากขึ้นจนสามารถสร้างสรรค์โอกาสสวยๆได้หลายครั้งแต่ก็ยังตามหาสกอร์แรกของเกมไม่ได้อยู่ดีต้องขอขอบคุณอาริซงเบเกอร์ที่เซฟ2จังหวะสำคัญเอาไว้นะครับไม่เช่นนั้นแล้วลิเวอร์พูลอาจจะแพ้ก็เป็นได้ โดย 45 นาทีหลังดูเป็นปีศาจแดงที่ดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณอลิสันเบเกอร์ด้วยนะฮะที่ super save เอาไว้จังๆถึง2หน จบเกมกันไปนะครับ 0-0 อันดับเปลี่ยนนะฮะเนื่องจากลิเวอร์พูลของพวกเราตอนนี้ตกไปลงไปอยู่อันดับที่ 4 แล้วหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ถึง4-0นะครับณตอนนี้เราก็อยู่อันดับ 4 เป็นรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และเลสเตอร์ซิตี้ณตารางคะแนนปัจจุบันณตอนนี้นะครับเซ็งจริงๆนะฮะ และแฟนๆเลยครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับเกมนี้นะฮะและก็นักเตะคนใดนะฮะที่ในสายตาของแฟนบอลที่สอบไม่ผ่านนะครับก็เชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับส่วนแอดมินนะครับก็ยังไม่ได้นอนเหมือนเคยเซ็งจริงๆนะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ